เลย น่ารักเหมือนเฟิร์นเลย
เปิดเปิดแล้วก็ปิดดังปัง
นม
มาม่าใส่
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเฟิร์นมาถ่ายคลิป นี่เป็น My Little Pony นะคะเป็น ติ๊กตอกติ๊กตอก มาจากชุด Happy Meal ค่ะของ แมคโดนัลล์ เองนะคะ นี่มีตัว M ด้วย แมคโดนัลล์ ตัวนี้นะเป็นเบอร์ที่ 8 เราซื้อชุด Happy Meal แล้วก็จะได้ทั้งของเล่นทั้งของกินเลย นี่เลือกเบอร์ที่ 8 ก็จะได้เป็น Fluttershy นะคะ มีหวีแล้วก็มีผมที่เป็นคล้ายๆผมของบาร์บี้ค่ะ แต่ตัวมันก็จะเป็นแข็งๆ นี่ ถ้าได้ดู My Little Pony นะคะ ก็จะรู้จักค่ะว่าตัวนี้เป็นตัว Fluttershy เรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า นี่นะ แล้วก็แกะกันเลย นี่ โอ้โห มีพลาสติกอะไรมาให้ด้วยอ่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ นี่หวี ดูสิหวี นี่นะเป็นหวี แกะกันเลย หวีเอาไว้หวี นี่แล้วก็แกะหวีได้แล้ว ยังไม่ได้แป๊บหนึ่ง นี่แกะหวีได้แล้ว แล้วก็มาดูตัว นี่ข้างหลังก็จะเป็นพลาสติกนะ ก็แกะออกมาเลย ผมมันก็จะพันรอบเอวอยู่ นี่ ผม เป็นผมบาร์บี้อ่ะ มันนุ่มๆ นุ่มๆนะ ดีมากเลยอ่ะ แล้วก็มีหวีให้ด้วย ก็หวีไป หวีไป หวี หวี มีหวีกับตัวนี้นะ น่ารักมากเลย มีปีกด้วย Fluttershy ตัวนี้นะก็เป็น cutie mark เป็นรูปผีเสื้อก็แสดงว่าเป็น Fluttershy นี่นะก็มีหวี เอาไว้ทำอะไรคะ หวีผมสิ นี่หวีผม หวีผม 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 ผมเสร็จแล้ว นี่นะ ก็ค่อยๆหวีมันนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยุ่ง แล้วก็ถักเปียได้ด้วย ถักเปียกันดีกว่า นี่นะก็ถักเสร็จแล้ว สวย หวีเปียนี้เลย เห็นได้ไหม น่ารักมาก ตรงนี้นะ เป็นผีเสื้อได้ตรงหน้า รูป cutie mark บนกระโปรงเลย ถักเปียแล้ว ไม่ใช่ถักได้แค่ทรงเดียวนะ ก็มีเปียอีกหลายทรงที่สามารถถักได้ แต่ผมก็จะเส้นเล็กนิดเดียว นี่ สวยมากเลย ผมก็ยาวๆ นี่นะ ถ้าจะเล่นแบบนี้ก็เลย ถ้าจะเล่นแบบบาร์บี้ก็ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อะไรนู่นนี่ แล้วก็มีปีกเอาไว้ทำอะไรคะ มีไว้บินค่ะ I believe I can fly ค่ะ บิน กระพือปีกไม่ได้ บินบิน กระพือปีกไม่ได้ นี่นะ แล้วก็บินได้แล้ว เป็น My Little Pony บินได้แล้ว บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย นี่นะ แล้วก็มีของแมคโดนัลล์หลายอย่างมากเลย นี่นะก็เป็นเซตเก่าๆ ที่เราไปซื้อมา ปิดก่อน นี่อันนี้ก็เป็นของสนุปปี้ อันนี้เป็นของอะไรนะ บักละเยีย บักละเยีย ชื่อหนังอะไรสักอย่าง อันนี้เป็นอะไรไม่รู้ พอกดปุ่มตรงนี้ก็จะมีปิดหลังคาขึ้นมา แค่นี้ แล้วก็ไปได้ด้วย นี่ก็ถอยหลังก็ไปได้เหมือนกัน นี่นะ มีหลายแบบเลย แต่ว่าตอนนี้ เราซื้อมาประมาณ4แบบ แล้วก็บางส่วนก็หายไปแล้ว หายสาบสูญ นี่นะก็เป็นอันที่เฟิร์นชอบ เพราะว่าเป็น My Little Pony นี่น่ารักอะ วันนี้นะคะก็จบคลิปเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กด Subscribe ด้วยนะคะ จุ๊บ นี่นะ เราก็ได้ถักเปียของ Fluttershy ใหม่ มันจะแน่นกว่าเดิมและสวยกว่าเดิม แต่ว่ามันจะโด่กว่าเดิม <laughs> เดินเดินเดิน ผมก็จะชี้ สวยมากเลย นี่เป็นผมหรือหางกันแน่หนอ <laughs> นี่เป็นผมนะ